สวัสดีค่ะ Merry Christmas and Happy New Year ต้อนรับทุกท่านนะคะ ลูกค้าจาก Sunee Tower ของเรารวมไปถึงชาวโซเชียล ตอนนี้เราไลฟ์อยู่ในเพจของ Sunee Tower ด้วย ปีนี้พิเศษมาก ๆ เลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าตึก Sunee Tower ของเรานั้นจัดงาน Merry Christmas and Happy New Year 2024 ที่ชั้นหนึ่งหน้าสุนีซุปเปอร์มาร์เก็ตนี้นั่นเองนะคะ ตระการตาด้วยต้นคริสต์มาสนี่เลย ที่ยืนต้นตระหง่านอยู่ที่ตึกสุนีเราเนี่ย3 เมตรเลยทีเดียวนะคะ ตรงนี้สวยงามมาก ๆ เลย ใครที่ได้มีโอกาสมาที่ตึกสุนีของเรานะคะ สามารถที่จะมาถ่ายรูปกับต้นคริสต์มาสของเรา แล้วก็สถานที่ที่เราตกแต่งไว้สวยงามมาก ๆ เลยค่ะ นี่มีอยู่หลายจุดเลยทีเดียวจุดนี้ก็จะเป็นน้อง snowman และก็ลุงซานต้าสุดแสนใจดีนั่นเองนะคะ สวยมากเลยน้องๆหนูๆคุณพ่อคุณแม่ก็มาถ่ายรูปนะลงในสื่อโซเชียลของแต่ละคนได้เลย บอกกล่าวแท็กเพื่อนไปว่าที่ตึกสุนีชั้นหนึ่งเราหน้าซูเปอร์มีงานดีๆนะ Merry Christmas กันอยู่ตอนนี้ว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการส่งมอบความสุขให้แก่กันในช่วงคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้นั่นเองนะคะ อีกมุมหนึ่งค่ะ เดี๋ยวซิมิซี่จะพาไปดูนะคะ มุมนี้ก็น่ารักไม่แพ้กันเลยทีเดียวค่ะ Makes a wish from Santa นะคะนี่ มุมนี้เนี่ยหลาย ๆ คนก็จะมาเขียนการ์ดนะคะ น่ารักน่ารัก มีอะไรอยากจะบอกกันในช่วงปีใหม่แบบนี้ แล้วก็มาเขียนการ์ดเนี่ยมาติดเอาไว้ได้เลยเนี่ยใครเขียนอะไรไว้นี่เห็นไหมคะคิดฮอดเดพี่ชายอย่างเงี้ย <laughs> ก็เขียนไว้บางคนนี่ซานต้าจงเจริญโอ้โหนี่รักซานต้ามากนี่ก็มีหลากหลายความคิดเห็นไม่ปิดกั้นนะสามารถที่จะมาเขียนได้การ์ดตัวนี้ก็ไปตรงจุดลงทะเบียนของเราด้านนู้นนะคะ ก็ขอการ์ดแล้วก็มาติดตรงนี้ได้เลย แต่ที่สำคัญค่ะ MC Nancy อยากจะพามาชมตรงนี้ค่ะ นี่คือ ของรางวัลในงานของเรานะคะ นี่ไม่ได้มาตั้งโชว์นะคะ เป็นของรางวัลที่เราจะแจกให้กับลูกค้าของ Sunee Tower ของเราทั้งหมดทั้งมวลเลยค่ะ จากการร่วมสนุก นี่เลยจับรางวัลสอยดาวต้นคริสต์มาสค่ะทุกคน โอ้โห ดูสิ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่เรามีการสอยดาวกับต้นคริสต์มาสไม่มีที่ไหนทำที่นี่ที่เดียวเท่านั้น และเราจะทำอย่างไร ถึงจะได้มาจับฉลากรางวัลต้นคริสต์มาสนี้นะคะ ง่ายมากๆ เพียงแค่คุณเป็นลูกค้าของตึก Sunee Tower นะคะ และช็อปสินค้าในทุกๆร้านที่ตึกสุนีย้ำว่าทุกร้านที่อยู่ในตึก Sunee Tower นะคะ ครบ 500 บาทขึ้นไปต่อ 1 ใบเสร็จค่ะ เพียงแค่นี้ท่านก็มีโอกาสที่จะมาลุ้นโชคจับรางวัลสอยดาวกับเราตรงนี้ได้แล้วนะคะเนี่ยมันง่ายมากๆเลยจริงๆค่ะ ทุกร้านนะคะทุกร้านอย่างเช่นเนี่ยซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหมคะ department store ของเราร้านอาหารที่เป็นอินเตอร์ฟู้ดทั้งหมดที่ชั้น1ร้านบองชูร้านขนมครกร้านวัตสันร้านบูธร้านยาโยอิอะไรทุกอย่างเลยค่ะที่อยู่ในตึกสุนีเพียงแค่มีใบเสร็จ500 บาทขึ้นไปอีกหนึ่งร้านที่อยู่นอกตึกนะคะนี่มาเพิ่มเติมนิดหน่อยที่ KFC นะ KFC ตึก Sunee Tower นะคะนี่อยู่นอกตึกนิดหน่อยก็เอาใบเสร็จมานะคะกินช็อปใช้บริการต่างๆให้ครบ500 บาทมีโอกาสได้ลุ้นจับรางวัลของเราด้วยนี่ค่ะนี่คือจุดลงทะเบียนของเรานะคะมาจับลุ้นโชคชิงรางวัลค่ะใครอยากจะถ่ายรูปนี่ค่ะเรามีพ็อปให้ถ่ายรูปกันแบบฟรีๆด้วยนะคะนี่น่ารักมากเห็นไหมอันเนี้ย นี่คือแบบไม่ต้องซื้อเลยนะคะ ขออนุญาตนิดนึง แม่ MC ก็พ็อปเยอะเหลือเกินนะเนี่ยเห็นไหมคะมองเห็นไหมคะ อาจจะก็มองเห็นอยู่นะพอได้อยู่เนี่ยก็เป็นอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มาถ่ายรูปในงานนะคะที่มีใบเสร็จมาอยากจะร่วมสนุกชิงรางวัลนะก็ยื่นใบเสร็จตรงนี้นะคะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะทำให้ทีนี้นะพอเราได้สิทธิ์ใช่ไหมจะบอกว่านะคะ1ใบเสร็จเนี่ยสามารถใช้ได้เพียงแค่1วันนะคะวันต่อวันเท่านั้นและใบเสร็จต้อง500 บาทขึ้นไปเท่านั้นไม่สามารถรวมบิลกันได้นะคะลูกค้าและ1ใบเสร็จนั้นจะสามารถจับรางวัลของเราได้สูงสุด5ใบนะคะแม้ว่าท่านจะซื้อมา 200,000 300,000 แต่หนึ่งใบเสร็จท่านก็สามารถจับได้แค่5ใบอันนี้เป็นกติกาของเรานะอันนี้พอได้มาปุ๊บอ่ะก็มาจับฉลากแล้วเลือกแล้วก็ตัดเลยจุบจุบฉับฉับนี่เลยนะคะแล้วก็มารับรางวัลโชคใหญ่ของเรานี่เลยภูมิใจนำเสนอสุดๆนะคะเป็นโอ้โห ทีวีค่ะทีวีจอยักษ์50 นิ้วเป็นสมาร์ททีวีของซัมซุงนะคะรุ่นนี้เลยทุกคนเนี่ยจอใหญ่จอแบนตรงนี้ เป็นรางวัลใหญ่ของเรานะคะมอบให้1รางวัลรวมไปถึงยังมีเนี่ยค่ะตู้เย็นชาร์ป 5.6 คิวค่ะ ก็อีก1รางวัลนะคะนี่รางวัลใหญ่ของเรามาอีกแล้วนะคะตู้เย็นชาร์ปด้านบนเป็นเครื่องทำน้ำร้อนทำน้ำเย็นก็ได้ด้วยกรองน้ำนะคะอีกหนึ่งรางวัลของเราตรงนี้เนี่ยหลายคนอยากได้นะคะหลายคนบอกอุ้ยตาอยากได้ไปถวายวัดมากเลยเนี่ยอันนี้ MC Nancy โดยตรงเลยนะคะอุ้ยแต่เราอยากได้ไปถวายวัดมันจะได้บุญมากเลยเหมาะมากๆเลยหรือเราไปใช้ที่บ้านก็ได้นะคะฝั่งนี้มีอะไรคะอันนี้เป็นหม้อ ทอดไร้น้ำมันนะหม้อทอดไร้น้ำมันเนาะเดี๋ยวใช้ได้ใน smart home นะคะ อันนี้ก็เป็นเครื่องกรองน้ำระบบ UF เนี่ยฝั่งนี้อะไรเครื่องกรองน้ำเนี่ย 3M เนี่ยนะคะ เตาแก๊สแม็ก สองหัวนะคะ โอ้โห อย่างดีอ่ะอันนี้ก็ไม้ม็อบ แบบ ทันสมัยอัตโนมัตินะคะตอนนี้ไม้ม็อบนี่มือเราไม่ต้องแตะสิ่งสกปรกไม่ต้องแตะน้ำสกปรกเลยนะคะนี่นะใช้อันนี้ได้เลย ราคาประมาณ 800 กว่าบาทนะคะ เครื่องนี้คุณจับได้อะเอาไปเลยฟรีๆ อันนี้เป็นความจริงล้วนๆนะ Sunee Tower เราจัดให้เลยค่ะ จัดหนักจัดเต็มในช่วงนี้นะคะ อัดแน่นทุกพื้นที่กับกิจกรรมดีๆ ของเราที่นี่นะ Merry Christmas and Happy New Year 2024 ตึก Sunee Tower ชั้น1เราที่นี่นะคะ อย่าลืมมาช้อปปิ้งกันเยอะๆ เอาใบเสร็จ 500 บาทมาจับรางวัลลุ้นโชคใหญ่กับเราได้เลย เริ่มแล้วตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 1 มกราคม 2567 นี้นั่นเองนะคะ มากันเยอะๆนะคะทุกคน วันนี้ไปก่อนแล้วนะ เจอกันใหม่วันหน้าจ้า Merry Christmas and Happy New Year สวัสดีค่ะ